สาม แบบประกันที่สำคัญสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็ก ครอบครัวที่มีลูกเล็กต้องมีการวางแผนการใช้จ่ายและการจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบ เนื่องจากมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาในครอบครัว ถือว่าเป็นปัจจัยค่าใช้จ่ายใหม่ที่ไม่สามารถคาดการงบประมาณได้อย่างแม่นยำ การวางแผนประกันของทั้งพ่อแม่และลูกจึงมีความสำคัญทั้งเรื่องการโอนย้ายความเสี่ยง และการสร้างความมั่นคงปลอดภัยของครอบครัวในระยะยาว อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจเลือกซื้อประกันควรเลือกแผนประกันให้คุ้มค่าเหมาะสมกับครอบครัวที่สุดค่ะ หนึ่ง ประกันสุขภาพเด็ก ไม่มีใครรู้ว่าลูกจะเจ็บป่วยวันไหน และด้วยความเป็นพ่อแม่ย่อมห่วงใย เจ็บป่วยขึ้นมาก็อยากจะให้ลูกหายเร็วที่สุดด้วยวิธีการรักษาที่ดีที่สุด แม้ค่ารักษาสูงแค่ไหนก็ยอมจ่าย ตัวอย่างค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาโรคปอดบวมในเด็ก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โรคมือเท้าเปื่อย สองแสน บาท ไวรัส อาร์ เอส วี สองแสน บาท โรคลิ้นหัวใจรั่ว เก้าแสน บาท โรคมะเร็ง หนึ่งล้านบาท โรคไข้เลือดออก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ไวรัสโรตา เจ็ดหมื่น บาท นี่คือค่าใช้จ่ายที่มาจากค่าใช้จ่ายเฉลี่ยจากโรงพยาบาลชั้นนำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ และข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ดังนั้นเมื่อพ่อแม่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะต้องเตรียมเงินค่ารักษาในแต่ละปีเท่าไหร่ ทางเลือกในการควบคุมค่าใช้จ่ายในการรักษาแบบง่ายที่สุด และใช้เงินน้อยที่สุดก็คือการวางแผนทำประกันสุขภาพเด็ก เคล็ดลับเลือกประกันสุขภาพให้ลูกน้อย ค้นหากุมารแพทย์เก่งๆที่ไว้ใจ สอง กุมารแพทย์ท่านนี้ออกตรวจที่โรงพยาบาลไหนบ้าง เลือก สองถึงสาม โรงพยาบาลที่สะดวกใกล้บ้าน หรือมั่นใจในการบริการ สาม ตรวจสอบค่าห้องของโรงพยาบาลแต่ละที่จากเว็บไซต์ และวงเงินค่ารักษาที่ควรเตรียมไว้ สี่ เลือกบริษัทประกันที่โรงพยาบาลนั้นอยู่ในเครือ หากสามารถใช้สิทธิ์แฟกเคลมได้ที่จะเพิ่มความสะดวกสบาย ห้า เลือกแผนประกันเพื่อความคุ้มครองครอบคลุม ค่าห้อง ค่ารักษา หากงบประมาณเพียงพอ แนะนำให้เลือกแบบเหมาจ่ายสบายใจกว่า เพราะไม่ต้องกังวลส่วนเกิน หก ความต้องการส่วนอื่นๆ เช่น วงเงิน โอ พี ดี ค่าชดเชยรายวัน ความคุ้มครองอุบัติเหตุว่าจำเป็นไหม หากต้องการเพิ่มก็สามารถปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตได้ เลือกบริษัทประกันที่มั่นคงและเลือกตัวแทนมืออาชีพ สอง ประกันชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ เพราะการดำเนินชีวิตของพ่อแม่อาจข้ามขั้นตอน แต่การศึกษาของลูกไม่อาจข้ามขั้นตอนได้ มีคนเคยบอกว่าวงจรชีวิตคือเกิดแก่เจ็บตาย แต่ในใจแล้วหรือว่าทุกคนจะเป็นเช่นนั้น บางคนเกิดยังไม่ทันแก่ก็เจ็บ บางคนเกิดยังไม่ทันแก่ก็ตาย แต่การศึกษาของลูกจะค่อยๆไล่เลียงไปตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยม อุดมศึกษา โดยไม่สามารถรัดขั้นตอนได้ เชื่อว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้วิธีค่อยๆหาเงินไป และส่งลูกเรียนไปจนกระทั่งลูกเรียนจบ แต่ลองนึกดูว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนคนนั้นที่ลัดขั้นตอนจากไปก่อน โดยทิ้งลูกเล็กๆเอาไว้ ลูกจะเอาเงินจากที่ไหนส่งตัวเองเรียน เพราะตอนนั้นด้วยอายุและประสบการณ์ของลูกยังไม่สามารถทำงานหาเงินได้ วิธีการที่ดีที่สุดและใช้เงินน้อยที่สุดในการการันตีการศึกษา สินทรัพย์มีค่าของลูกก็คือการทำประกันชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ โดยมีชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกค่ะ เคล็ดลับการเลือกประกันชีวิตของพ่อแม่ หนึ่ง คำนวณทุนประกันที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการศึกษาจนกระทั่งลูกเรียนจบปริญญา รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายจิปาถะ รวมกับหนี้สินที่มีอยู่เพื่อ ไม่ให้หนี้ที่มีตกทอดไปยังลูก หากลบมูลค่าทรัพย์สินสภาพคล่อง เช่น เงินสดทองคำที่มีอยู่แล้ว ในขณะนี้ก็เท่ากับทุนประกันชีวิตที่ควรจะมีค่ะ สอง เลือกแผนประกันที่ตอบโจทย์อาจเป็นชั่วระยะเวลาหรือตลอดชีพ เลือกแผนที่ระยะเวลาในการส่งไม่สั้นและไม่ยาวนานเกินไป เบี้ยประกันอยู่ในงบประมาณและทุนประกันชีวิตเพียงพอตามที่คำนวณไว้ เลือกบริษัทประกันที่มั่นคงและเลือกตัวแทนมืออาชีพ สาม ประกันออมทรัพย์เพื่อลูก อย่าเก็บเงินให้ลูกด้วยประกันเงินออมทรัพย์ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะไม่มีความเสี่ยงสร้างวินัยการเก็บเงิน และล็อกเงินไว้ให้ลูกในระยะยาวได้จริง เคล็ดลับเลือกประกันออมทรัพย์เพื่อลูก กำหนดว่าเงินก้อนนี้มีเป้าหมายเพื่ออะไร หรือต้องการใช้ในระยะเวลาอีกกี่ปี เพื่อดูแผนที่ระยะเวลาครบกำหนดสัญญาให้เหมาะสมค่ะ คุณพ่อคุณแม่มีแผนที่จะส่งเงินออมต่อเนื่องระยะเวลากี่ปี เพื่อดูระยะเวลาส่งเบี้ยประกันที่ตอบโจทย์ ต้องการออมปีละเท่าไหร่ เพื่อกำหนดเบี้ยประกัน แนะนำให้ทำประกันในชื่อพ่อแม่ และใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นลูก เพราะระหว่างนี้จะได้คุ้มครองชีวิตพ่อแม่ไปด้วย หากพ่อแม่เป็นอะไรไปจะได้ไม่ต้องส่งเบี้ยต่อ ชื่อผู้รับผลประโยชน์ชัดเจนกว่าเป็นลูก พ่อแม่นำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะ เลือกบริษัทประกันที่มั่นคงและเลือกตัวแทนมืออาชีพ ประกันออมทรัพย์เหมือนกันแต่แผนมีให้เลือกหลากหลาย รายละเอียดแตกต่างกันไปนะคะ ความเจ็บป่วยของลูกเป็นเรื่องเร่งด่วนสุดของการมีประกัน แต่ความคุ้มครองของพ่อแม่ก็สำคัญด้วยค่ะ หากพ่อแม่เป็นผู้นำในการหารายได้ในครอบครัว ดังนั้นควรพิจารณาจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมในการทำประกันทั้งสองแบบ ถัดจากนั้นก็วางแผนการเงินสำหรับการศึกษาของลูกน้อย และนี่นะคะก็คือในส่วนของประกันนะคะ ประกันคือเครื่องมือทางการเงิน ที่ช่วยปกป้องเงินของเรา ป้องกันความเสี่ยงของเราในชีวิตของเราด้วยนะคะ และนี่คือสามแบบประกันที่สำคัญสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็กที่ควรมี หนึ่ง ประกันสุขภาพของลูก สอง ประกันชีวิตของพ่อและแม่ สาม ประกันออมทรัพย์ให้ลูกแต่ทำในชื่อของพ่อและแม่เพื่อใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีค่ะ เอเองนะคะ เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ สามารถที่จะปรึกษาได้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของเครื่องมือทางการเงินอย่างเช่นประกันนะคะ เอก็มีในส่วนของในเรื่องของการเงินในเรื่องของประกันด้วยนะคะ ปรึกษาได้นะคะ ใครที่อยากที่จะวางแผนการเงินนะคะ เอให้โควต้าปรึกษาฟรีได้เลยนะคะ สำหรับเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ ใครที่อยากที่จะสอบถามก็ทักเข้ามาได้นะคะ ช่องของ เอเองนะคะ ก็จะอัปเดตในส่วนของการเงินความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน Mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะเอามาฝากกันไว้ในทุกๆวันนะคะ และใครนะคะที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เออยากแนะนำหนังสือนะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น การเงินของคุณจะดีขึ้น เพราะคุณมีความรู้ในเรื่องของการเงินนะคะ หนังสือสามเล่มที่เออยากแนะนำก็คือ หนังสือ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของคุณโค้ชหนุ่มนะคะ คุณจักรพงษ์เมธพันธ์นะคะ เป็นเล่มที่เออ่านหนังสือของโค้ชหนุ่มเล่มแรกนะคะ เป็นเล่มที่ทำให้เอวางแผนทางการเงินและปลดหนี้ได้ด้วยนะคะ เล่มที่สองก็คือ Money Summary สรุปเรื่องเงินให้เข้าใจง่าย ภายในสามชั่วโมงนะคะ สรุปโดยเซนเซแปะนะคะ คุณวิทูลสูงกิจบูนะคะ เป็นลูกศิษย์ของโค้ชหนุ่มนะคะ คุณจักรพงษ์เมธพันธ์ เอามาสรุปย่อยให้นะคะ ทำเป็น short note อ่านเข้าใจง่าย มีรูปเป็นการ์ตูนด้วยนะคะ ทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของการเงินแบบง่ายๆ เล่มที่สามนะคะ ของคุณพอนะคะ คุณภัทรพลศิลปาจารย์ เล่มนี้นะคะ Money Mastery มั่งคั่งทางชีวิต ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะ คุณจะต้องมีใช้ชีวิตอย่างสมดุลสมบูรณ์ด้วยนะคะ ถึงจะเรียกว่ามีความมั่งคั่งค่ะ การที่เราจะมั่งคั่งทั้งชีวิตเล่มนี้นะคะ สอนในเรื่องของการทำอย่างไรให้เงินงอกเงยด้วยนะคะ ในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ หนังสือสามเล่มนี้นะคะ ไปติดตามอ่ะได้เลยนะคะ สำหรับหนังสือสามเล่มนี้ค่ะ ฝากไว้นะคะ สำหรับช่องของ A เองนะคะ ช่องโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money